นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแต่งตั้งรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลได้กี่คน ตามมาตรา 58/3 นะครับในพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลบัญญัติเอาไว้นะครับว่า นายกองค์การบริหารส่วนตำบลอาจจะแต่งตั้งรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลซึ่งมิใช่สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นผู้ช่วยเหลือในการบริหารราชการไม่เกิน2คนนะครับสามารถตั้งได้ไม่เกิน2คน